สีใหม่ 2024 นะฮะสำหรับ Honda Click 160 ตัว ABS นะฮะตัวนี้จะเป็นตัว ABS นะฮะสีใหม่นะฮะก็จะเป็นสีดำเงานะฮะ ตัวนี้ปี 2024 เลยนะครับผมนะฮะแล้วก็ วันนี้มาอัปเดตราคาล่าสุดนะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสด รวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะสำหรับ Honda Click 160 ตัว ABS นะฮะตัวสีดำเงานะฮะสีดำนี่สวยมากนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีวันสงกรานต์นะฮะแล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็วันที่ 12 เมษายนนะครับ 2567 นะครับ ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับแต่ว่าร้านเรายังเปิดอยู่นะครับผมนะฮะ วันนี้มาอัปเดตราคาล่าสุดนะฮะว่าตอนนี้ราคา Honda Click 160 นะฮะตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะฮะสีใหม่นะครับนี่ฮะ เนื้อสีก็จะเป็นสีดำเงานะครับถ้าเป็นตัว 2023 นี่จะเป็นสีดำด้านนะฮะ แต่ว่าตัว 2024 นี่จะเป็นสีดำเงาแล้วก็เป็นตัวท็อปนะฮะตัว ABS นะฮะ สำหรับ Honda Click นี่ 2024 จะมีแค่ตัว ABS อย่างเดียวนะฮะตัว Standard จะไม่มีแล้วนะครับนี่ฮะ ABS ก็จะเป็น ดิสหน้านะฮะแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับแล้วก็จะเป็นตัว ABS นะฮะข้างหน้านะฮะ ส่วนข้างหลังนะฮะ ข้างหลังก็จะเป็นดิสเหมือนกันนะครับแต่ว่า เป็นดิสเบรกธรรมดานะฮะจะไม่มี ABS นะครับผมนะฮะนี่ฮะ แต่ว่าล้อแม็กสีทองนี่สวยมากนะครับนี่ฮะ วันนี้มาอัปเดตราคาล่าสุดนะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะสำหรับ Honda Click 160 นะฮะตัว ABS ปี 2024 นะฮะสีดำเงานะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีดำเงานะฮะสีนี้สวยมากนะครับ ในส่วนของราคานะครับ อันนี้คือราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ เงินสดของเราขายอยู่ที่ 71,400 บาทนะฮะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดนะครับ ราคาเงินสดนะฮะรวมจดทะเบียน 71,400 นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สามารถแอดไลน์นะหรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับที่ 0921577129 นะครับร้านของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะ นี่ฮะสวยมากนะครับสำหรับ Honda Click สีดำนะครับ ตัว ABS ก็จะเป็นดิสเบรกหน้าหลังเลยนะครับนี่ฮะ ก็จะมีปั๊มดิสสองข้างนะครับ แล้วก็จะเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็เป็นไฟหน้าคู่นะฮะไฟหน้านี่เป็น LED นะครับเนี่ยไฟหน้าเขาสวยมากนะครับเป็นไฟหน้าคู่แบบ LED นะครับ กลางคืนนี่สว่างมากนะครับ ในส่วนของยางหน้านะครับ ตัวนี้ยางนอกใช้ของ IRC อย่างดีเลยนะครับผมนะขนาดยางก็ 100 นะครับ ทับ 80 นะฮะขอบ 14 นิ้วล้อแม็กสีทองนะครับเป็นยางแบบเรเดียนนะฮะ ดิสหน้านะฮะมี ABS นะฮะส่วนดิสหลังจะไม่มี ABS นะฮะสำหรับ Honda Click 160 นะฮะ สำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีดำผมว่าสีนี้สวยมากนะครับ เป็นสีเงานะฮะนี่ฮะเงาทั้งคันเลยนะครับเงาวับเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์แบบ ESP นะครับแบบสตาร์ทเงียบนะฮะ นี่ฮะ ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะจะไม่มีขาสตาร์ทนะครับเพราะว่าเครื่อง 160 cc ยังไงก็กดไม่ลงนะฮะเพราะว่าเป็นเครื่อง 1 ลูกสูบ 4 วาล์วนะฮะตัวนี้ 1 ลูกสูบ 4 วาล์วขนาดลูกสูบอยู่ที่ 60 มิลนะช่วงชักนี่ 55.5 นะฮะ ลูกใหญ่มากนะครับแล้วก็ 4 วาล์วด้วยนะครับผมนะ เป็นเครื่องยนต์แบบ ESP นะครับ แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะฮะสายพานนี่เปลี่ยนทุก 24,000 กิโลนะฮะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์หัวฉีดนะฮะ PGM-FI นะฮะ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะฮะ 30,000 กิโลเมตรนะฮะ ส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ 5 ปี 50,000 กิโลเมตรนะฮะ ตัวนี้ระบบไฟนี่เป็น LED ทั้งคันเลยนะครับผมนะนี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะฮะตัวนี้ก็เป็นไฟท้ายนะครับ คันนี้รถผลิตวันที่ 8 เมษายนนะฮะ 2567 นะครับส่วนวันนี้วันที่ 12 เมษายนนะฮะวันสงกรานต์นะครับวันนี้ก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับเนี่ย ข้างหลังนะฮะก็จะเป็นดิสนะฮะแต่ว่าเป็นดิสเบรกธรรมดา ตัวนี้ก็ระบายความร้อนด้วยน้ำนะฮะก็จะมีหม้อน้ำอยู่ตรงนี้นะฮะในส่วนของน้ำยาหล่อเย็นนะฮะน้ำยาหล่อเย็นนี่เปลี่ยนทุก 24,000 กิโลนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นฝาครอบท่อฝาครอบท่อก็จะเป็นสีดำด้านนะครับนี่ฮะ สวยมากนะครับ กันตกก็เป็นสีดำออกด้านๆนะครับ ในส่วนของระบบไมค์นะฮะระบบไมค์ก็เป็นแบบดิจิตอลนะฮะก็จะมีโหมดระยะทางนะฮะ แล้วก็ เกจน้ำมันนะฮะก็อยู่ในนี้หมดเลยนะครับนาฬิกานะครับก็อยู่ในนี้เลยนะครับ ตัวนี้สตาร์ทด้วยรีโมทนะฮะก็จะมีรีโมทนะฮะกดรีโมทเปิดสวิตช์นะฮะกำเบรก กดสตาร์ทบิดคันเร่งไปได้เลยนะฮะขี่ง่ายขี่สบายนะฮะสำหรับ คลิก160นะก็จะเป็นแบบออโต้นะฮะขี่ง่ายนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นระบบ Idling Stop นะฮะเวลาใช้งานก็กดลงนะครับ ตัวนี้ก็คือการทำงานนะฮะเวลาเราขับไปแล้วก็จอดนิ่งประมาณ3วินาทีนะฮะเครื่องก็จะดับเองโดยอัตโนมัตินะฮะ เวลาออกตัวนะฮะก็บิดคันเร่งนิดเดียวนะฮะเครื่องก็ติดก็สามารถขับต่อไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ดิสหลังนะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นดิสหน้านะครับ นะฮะแล้วก็จะมีที่ชาร์จด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ อยากชาร์จโทรศัพท์นะซื้อสายชาร์จมาใช้ได้เลยนะครับนี่ฮะ แล้วก็มีที่ใส่ของตรงนี้นะฮะกับตรงนี้นะครับ เป็นช่องใส่ของนะครับ ตัวนี้ผ้าเบาะนี้จะเป็นสีดำนะครับนี่ฮะ สีดำแล้วก็มีตะเข็บตรงนี้นะครับ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะฮะสำหรับ Honda Click ตัวนี้อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 47.6 กิโลต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่าประหยัดนะครับ เครื่อง4วาล์วนี่ลิตรหนึ่งนี่สามารถขับได้ถึง 47.6 กิโลนะฮะส่วนราคาที่ติดมากับรถนี่ 69,900 นะครับ ราคานี้ยังไม่รวมภาษีพรบนะฮะแต่ว่าของเราก็จะมีค่าโอนค่าทะเบียนค่าพรบอีก 1,500 นะครับก็จะเป็น 71,400 บาทนะฮะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ส่วนถังน้ำมันก็อยู่ตรงนี้นะฮะถังก็รองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะครับ นี่ฮะสวยนะครับคิวบอกก็ใหญ่นะครับใส่ของได้เยอะมากนะครับ สำหรับท่านใดที่เคยซื้อหรือว่าเคยสอบถามนะฮะรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เอาราคามาเทียบกันดูนะครับว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนที่นี่ก็ที่ร้านฮอนด้าจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะของเราขายอยู่ที่ 71,400 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะครับออกรถได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำนะฮะสำหรับ Honda Click 160 ตัว ABS สีใหม่นะฮะสีดำเงานะฮะปี 2024 นะครับนี่ฮะสวยมากนะครับ ล้อแม็กสีทองนี่สวยมากนะครับผมนะ สำหรับท่านใดที่สนใจหรือว่าถูกใจก็แอดไลน์เข้ามานะฮะหรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับที่ 0921577129 นะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ สนใจก็โทรเข้ามาได้นะครับ ราคานี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับครั้งแรกทางร้านก็จะจดทะเบียนให้นะครับเป็นป้ายทะเบียนบุรีรัมย์นะครับ ชื่อที่อยู่ก็ตามบัตรประชาชนลูกค้าได้เลยนะครับ คนในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะก็สามารถซื้อได้ทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ แต่ถ้าคนนอกพื้นที่นะฮะเราก็ขายเงินสดให้นะครับ ใช้แค่บัตรใบเดียวนะครับ ถูกใจในราคานี้มาซื้อได้นะครับ ที่ร้านฮอนด้าจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะ ของเราขายเงินสดให้นะครับ 71,400 บาทนะฮะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะฮะสำหรับ Honda Click 160 ตัว ABS สีดำนะฮะตัวนี้จะเป็นเครื่อง4วาล์วนะฮะสีใหม่นะฮะตัว 2024 นะฮะสีดำเงาสวยมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ